ซื้ออาหารทะเลนะครับ
สดใหม่เลยครับ
กินริมหาดเจ้าสำราญอย่างนี้นะครับไปเสื่อผืนละยี่สิบบาทนะครับนี่ฮะเช่าตรงนี้ครับ
บัตรหนึ่งใบได้เสื้อฟรีห้าตัว
ฟรีเลยเหรอ
อันนี้เป็นห่อสมุนไพรค่ะ ขีดละหกสิบบาท
สองร้อยยี่ครับ
สองร้อยยี่กับสองร้อย
สองร้อยแปดครับ
สองร้อยแปดนะครับ อืมไข่แน่นๆเลย
แถมปลาไข่ตัว
แถมปลาไข่เออ <laughs> แถมให้เลย หลากหลายเมนูเลยครับห้าบาทนะครับเนี่ยฮะ สดๆจาก
อร่อยค่ะสดๆใหม่ๆเลยนะ
ที่นี่เลยใช่ไหมครับหาดเจ้าสำราญก็อยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
อ่าอันนี้ใส่ก่อนนะคะ
แล้วก็เทเลยใช่ไหม
อ่าเทเลยค่ะ
เทปึ้มลงไปเลย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งให้เลยสวัสดีครับ <laughs> อยากรู้ไหมราคาเท่าไหร่
ค่ะ
<laughs> ริมทะเลแบบนี้นะครับ ห้องพักที่นี่ราคาเริ่มต้นแปดร้อยบาทนะครับมีอาหารเช้าให้ด้วยโอ้โหสระว่ายน้ำเพิ่งงามจังเลย <laughs> หาที่พักคุ้มๆถูกๆให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะได้มาเที่ยวแบบประหยัดอย่างที่ผมมาเที่ยวนะครับ ผ่านเพื่อนมาซื้ออาหารทะเลครับ
หอยนางรมค่ะ
ริมหาด เจ้าสำราญฮะเพชรบุรี
โชคบุญมาหอยใหญ่ๆสดๆนะจ๊ะ
มีราคายังไงบ้างครับป้า
สามห้าบาทพร้อมยำค่ะสามถุงร้อยค่ะ
ถุงละสามสิบห้า
ค่ะ
เนี่ยนะครับ
สามห้านะคะหอยใหญ่ๆจ้า
แล้วก็สามถุงร้อย
ค่ะสามถุงร้อยค่ะ
แล้วก็ถุงใหญ่นี่ล่ะ
ค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ถุงใหญ่ร้อยหนึ่งแล้วก็มี
ค่ะ มีเครื่องยำพร้อมนะคะเครื่องแน่นๆค่ะ
นี่ครับ ยำให้ฟรีใช่ไหม
อ่าสามห้าค่ะสามถุงร้อย
สามห้า สามห้าก็ยำให้
ค่ะ
ร้อยหนึ่งชุดใหญ่ก็ยำให้เหมือนกัน
ค่ะยำมาเหมือนกันค่ะหอยใหญ่เครื่องแน่นนะจ๊ะโชคบุญมาค่ะสลายพวงหุ่นค่ะ
อื ม แล้วก็มี สาหร่ายพวงองุ่นอันนี้ต้องไปยำด้วยไหม
ค่ะเดี๋ยวล้างให้แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเท่าไหร่คะ
อ๋ออันนี้ก็นี่คือจิ้มเอาใช่ไหมครับ
อ่าสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทนะครับอืม
ค่ะ
เอานี่ค่ะ
ใส่ไปหน่อย ค่ะ
อ่าถุงละสามห้าเอาร้อยหนึ่งอ่าโอเคสามถุงนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสามถุงนะคะหอยใหญ่ๆนะคะ
ร้อยนะครับ เห็นเห็นเห็นถุงเล็กมันตัวใหญ่กว่าใช่ไหม
อ่า แล้วเล็กหอยใหญ่ค่ะ
แล้วก็ปาดเลย อืมอ้วนๆใหญ่ๆสดๆเลยครับอ่ะ ต่อมาคุณป้าก็ตักน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
ใส่ลงไปในถ้วยนะครับ โอ้เขียว พระอินทร์เลยครับ <laughs> แล้วก็อะไร
พริกเผาค่ะ
พริกเผานะครับใส่ลงไป
อืม
อืมมากินยำครับพี่น้อง คนเลยเหรอ
คนเลยค่ะ
โอ้ สูตรใหม่นะครับสูตรของชาวเพชรบุรีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะคน ค่ะคนเลยใส่หอหอมค่ะ
แล้วก็ใส่หอมแดงนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หัวหอมนะคะแล้วก็
<laughs>
ซอยตะไคร้
ซอยเลยตะไคร้อ่ะ ไม่ต้องมาซอยใส่เขียงนะครับซอยใส่ถ้วยเลย เพราะป้าทำไว้
อืมค่ะ
แบบกินที่ริมหาดนี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ครับนี่ฮะหาดเจ้าสำราญก็อยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
อ่าอันนี้ใส่ก่อนนะคะ
แล้วก็เทเลยใช่ไหม
ใช่เทเลยค่ะ
เทปึ้มลงไปเลย
ค่ะแล้วก็
ทำยังไง
อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแค่นั้นเอง
คนๆนะคะ ค่ะได้ค่ะ
อ๋อร้อยหนึ่งครับพี่น้อง
ค่ะค่ะ
พร้อมกินเลยแต่เราคงไม่ได้กินนะครับเดี๋ยวไปกินที่รีสอร์ท
ค่ะ ค่ะอันนี้หัวหอมโรยเลยไหม
<laughs> อ่าโรยเลยครับ
ค่ะใส่
หอมเจียวใช่ไหม
ค่ะหอมเจียวนะคะ
ตบท้ายด้วยหอมเจียวด้วยนะครับ
ค่ะใส่จุกๆเลยค่ะ อันนี้ค่ะ โชคบุญมาค่ะหอยใหญ่เครื่องแน่นนะคะ
อ๋อ <laughs> อืมครับ
จุกๆเลยค่ะ
โอ้แซ่บๆเลยกินพร้อมกับผักกระเฉดนะครับ
ใช่ค่ะผักกระถินค่ะ
ออกกระถินนะครับโทษที
ใช่ค่ะ อ่า
ปาดเข้าไป
ค่ะอันนี้นะคะ
ตักเลย
หอยใหญ่เครื่องแน่นค่ะ
แล้วก็ใส่ถุงนะครับ สวัสดีครับ พี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หาดเจ้าสำราญนะครับ จังหวัดเพชรบุรี พาเพื่อนมาเที่ยวครับ เหมือนเดิม มาแวะซื้ออาหารทะเลครับ ริมหาดเจ้าสำราญนะครับ เย็นๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูที่ว่าอาหารทะเลนะครับ ริมหาดเจ้าสำราญนะครับที่นี่เนี่ยมีอะไรน่าซื้อ เอาไปกินที่พักนะครับ ใกล้ๆกันไปไปเดินดูด้วยกันแล้วครับ มีอะไรน่าซื้อบ้าง เสร็จเรียบร้อยนะครับ
นี่ยำ
ยำหอยนางรมแล้วก็เอาอะไรเพิ่มอีกแม่
เอาสลาย
อะไร ค่ะ
สาหร่ายพวงองุ่นนะครับ
ค่ะ
อืม สดๆจาก
อร่อยค่ะสดๆใหม่ๆนะคะต้องล้างก่อนนะคะล้างค่ะล้างน้ำนี่นะคะ
ที่นี่เลยใช่ไหมครับ เอาลงไปในน้ำก่อนนะครับ
ใช่ล้างความเค็มมันออกอะค่ะแต่ถ้าเราไม่ล้างนี่เราอยู่ได้เจ็ดวันนะคะตั้งไว้เฉยๆค่ะไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะอยู่ได้เจ็ดวันนะคะ
อืม เอาไว้เฉยๆอยู่ได้เจ็ดวัน
ใช่ก่อนจะทานเราก็แค่ล้างน้ำเนี่ยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็เราก็ใส่น้ำแข็งให้มันกรอบหน่อยอะค่ะ มันจะอร่อยอะค่ะ
ต้องใส่น้ำแข็ง
แต่ถ้าเราล้างแล้วเราต้องทานเลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้ล้างอยู่ได้เจ็ดวันห้ามใส่ตู้เย็นค่ะ
โอ
ก่อ้นจะทานเราก็ล้างให้ความเค็มออกอะค่ะ
แล้วกินยังไงครับป้า
ก็นี่อะค่ะอ่าละจิ้มกับซีฟู้ดค่ะเดี๋ยวเราจะมีซูปใช่ค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด ที่ตรงนี้เลยนะ
ใช่ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเรานี่แหละค่ะ
นี่ครับ แถมให้ด้วยนะครับ
ค่ะแถมน้ำยำให้ค่ะ
มะนาวสด
ใช่มะนาวสดนะคะมะนาวลูกค่ะ หอยนางรมโชคบุญมานี่มะนาวลูกทั้งหมดนะคะไม่มี
<laughs>
ดูที่สีน้ำจิ้มก็รู้
มะนาวขวดค่ะ ใช่
เรียบร้อยเลย
ค่ะ
<laughs> เขาว่าก็เป็น เอฟ ซี
ปลาเขาให้
<laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งให้เลยสวัสดีครับ <laughs> ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันนะคะ
นี่ครับร้านริมหาดเจ้าสำราญก็เยอะแยะเลยครับซ้ายขวาไปไปดูเลยครับ มาซื้อปูนึ่งซะหน่อยครับ เห็นเมื่อกี้มีปูใช่ไหม
ปูครับปูนี่จะกล่องละสองร้อยยี่สิบครับ
ปูสาม
แต่ถ้าตัว
อ๋อ
ตัว
ตัวใหญ่นี่สองร้อยแปดครับ
ตัวใหญ่สองร้อยแปดนะครับ
อืม
ครับผม
อืมเปิดให้ดูหน่อยฮะ
อ่าครับอันนี้ประมาณหกขีดเสร็จหกขีดนะครับ
ตัวใหญ่ สามตัวประมาณหกขีด
ครับ
แล้วก็
แต่เนี่ยถ้าปูสดก็เป็นไซส์หกตัวโลอะครับอันนี้ประมาณครึ่งโล
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับ
ประมาณกี่ขีด
ตอนนี้สี่ขีดกว่าครับเพราะว่าน้ำหนักมันจะหายตอนใส่ไป
สี่ขีดกว่าอ๋อนี่เท่าไหร่นะครับ
สองร้อยยี่ครับ
สองร้อยยี่กับสองร้อย
สองร้อยแปดครับ
สองร้อยแปดนะครับอืม
ครับผม
ประมาณนี้แหละฮะนึ่งให้แล้วนะครับ ไม่แพงนะ
ครับ
หอยแมลงภู่
นึ่งแล้ว
หอยกล่องละห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนะครับ
ครับผม
นี่ฮะ
แต่ถ้าเป็นแบบแกะแล้วสามสิบบาทครับ
อันนี้ก็ อ๋อ แกะแล้วสามสิบมันก็แกะไม่ยากนะเนี่ย <laughs> แล้วก็มีน้ำจิ้มให้ทุกเมนูนะครับ
ครับมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ครับ
อืม น่าสนใจครับ เจ๊เอาอะไรครับ
เอาปูกล่องหนึ่งค่ะ
เอากล่องไหนดีครับ
ปูกล่องหนึ่งนะ
เลือกได้เลย
เอาเอากล่องเล็กดีกว่าแกะเอากล่องเอากล่องนี้
กล่องเล็ก
อ่าครับกล่องนี้นะครับ
โอเคครับ
กล่องนี้เอากล่องนี้
ครับ
อ่า
ค่ะ ปู
กินปูนึ่งครับ
ถือ
อืมจะไปกินที่รีสอร์ทแซ่บๆเลยครับ
อ๋อครับผม จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
นานๆมาเที่ยวทีนึงครับ <laughs> พักผ่อนสักหน่อยครับ ครับเอากลับไปกินที่รีสอร์ทครับแซ่บๆ <laughs> อดใจไม่ไหวครับ หมึกสายทอดสมุนไพรคุณป้าว่างั้น อืมขายไงบ้างครับ อันนี้ขายไงครับ
ขีดละหกสิบ
ขีดละหกสิบ
ขีดละหกสิบเหมือนกัน
อันนั้นเป็นต้มจ้ะ
นี่เป็นทอด
อันนี้เป็น
หมึกสายทอด หกสิบบาท แล้วก็ต้ม ก็หกสิบบาทเหมือนกัน
อันนี้เป็นทอดสมุนไพรค่ะขีดละหกสิบบาท
อืมทอดแล้วมันก็จะสีเหลืองๆนวลๆนี้เลยนะ อืมครับ
เอานี่สองขีดค่ะเอาแบบทอดนะคะ
แบบทอดสองขีดนะครับ
ถ้าเป็นหัวใหญ่ๆนี่ค่ะเรียกแบบมีไข่
หัวใหญ่จะเป็นหมึกสายมีไข่
มีไข่ จ้ะ
รู้ได้ไง หัวมันอ้วนนะครับ
มันจะหัวตรงกลมๆอะค่ะ
อืมจะอ้วนๆหน่อยนะครับ
มีไข่ ค่ะอ้วน
เออ อืม เป็นแต่แซ่บแล้วกับแก้ม <laughs>
แต่แซ่บค่ะ
กลับไปกินที่พักอีกแล้วนะครับ
นี่ค่ะ
อ่า โอ้
จ่ายตังค์
อืมกุ้งทอดเป็นตาแซ่บครับ
อืม
โอ้ ขายไงครับพี่
จานละหนึ่งร้อยครับ
จานละร้อยหนึ่งนะครับ
ครับ
อืม จานหนึ่งได้ประมาณ หกเจ็ดแปดตัวเนาะ
เจ็ดตัวแปดตัว
อืมครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่
นี่ครับโอ้ตัวใหญ่อยู่นั่นนี่ มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับ โอ้เป็นตาแซ่บจังเลยนี่ลูกสาวชอบครับ
มีปลาไข่ด้วยอะ
ปลาไข่ก็มี
ปลาไข่ก็มีนะครับ มีปลาไข่กับกุ้งใช่ไหม
ครับ
ปลาไข่กับกุ้งก็ราคาเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมนี่ครับปลาไข่ครับ เดี๋ยวตัดมาให้ดูสักตัวหน่อยครับ อืมไข่แน่นๆเลย
ครับ
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะกับแก้มเนี่ย แล้วกุ้งนี่ก็เป็นกุ้งอะไรครับ
กุ้งก็กุ้งขาวธรรมชาติครับ
กุ้งขาวธรรมชาติทั่วไปนะครับอืม
ไข่จะเป็น
เอาอะไรดีแม่
กล่องรวมกันได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับ
ครับอืม
อ่า เอาเอากุ้งกับปลาไข่รวมกันกล่องหนึ่ง
ครับ เอาปลาไข่ตัวเดียวพอครับ
ครับ
ที่เหลือเป็นกุ้งครับกุ้งมันแพงกว่า เห็นปะ
ใช่ครับ
เอาปลาไข่ก็ขาดทุนนะครับพี่น้องเลย
ครับครับ
<laughs> โอ้ย
แถมปลาไข่ตัว
แถมปลาไข่เออ <laughs> แถมให้เลย จัดกันไปอีกแล้วนะครับ
ค่ะได้แล้ว
ครับ
อืมมาชิมปลาหมึกย่างสักหน่อยหนึ่งครับ เดินผ่านแล้วกลิ่นหอมเหลือเกิน
พูด
อ๋อ หลากหลายเมนูเลยครับ อ่ะมาดูทีละอย่างครับอืมอันนี้หมึกอะไรครับป้าหมึกกระตอยย่าง
ปลาหมึกกระตอยจ้าตอยย่าง
ไม้ละห้าบาทนะครับ
จ้า
อันนี้ปลาหมึกบดนะครับ
ใช่จ้ะ
อืมราดน้ำจิ้มมาแล้วแล้วนี่อะไรครับ
อันนี้ปลาหมึกพาจ้ะ
ปลาหมึกผ่า อ๋อครับ
นี่ปลาริวกิวหวาน
อะไรนะ
ปลาริวกิวหวาน
ปลาริวกิวอ่ะ
ปลาริวกิวหวานนะครับอืมเนี่ย
อันนี้ปลาหมึกบดจ้ะ
ปลาหมึกบดเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ราดซอสนะครับ
อันนี้ไม่ชุบน้ำจิ้มใช่จ้ะ
อ่ามาดูเลยฮะ
อันนี้หอยแมงภู่จ้ะ
หอยแมลงภู่
จ้ะ
ราดซอสนะครับ
นี่หอยเสียบจ้ะ
หอยเสียบราดซอสเหมือนกันเปรี้ยวหวานเนาะ
ใช่จ้ะ เปรี้ยวหวานสามรส
นี่ครับ
อันนี้ปลาริวกิวหวานสามรสจ้ะ
ปลาริวกิวหวานเหมือนกัน ราดซอสนะครับ
อันนี้ปลาหมึกผ่าราดซอสจ้ะ
ปลาหมึกผ่าปลาหมึก
ปลาอะไรนะ
ปลาหมึกผ่า
ผ่าราดซอส
ปลาหมึกผ่าราดซอสนะครับ
อืม
อันนี้หมึกกระตอยจ้า
นี่ครับ หมึกกระตอย
อันนี้หมึกกระตอย
ราดซอสเหมือนกัน
อันนี้ปลาหวานบดจ้ะ
ปลาหวานบดราดซอสอีกแล้ว
ใช่จ้ะ
โอ้
อันนี้หนวดปลาหมึกจ้า
หนวดปลาหมึกราดซอสเปรี้ยวหวาน
จ้ะ อันนี้หอยหวานจ้ะ
โอ้ หอยหวาน ราดซอสเปรี้ยวหวานเหมือนกัน
ใช่จ้ะห้าบาททุกอย่าง
ปาด เอาอะไรดีแม่เยอะแยะเลย อ่านี่บ่
เอาอันนี้
อ๋อเอาไปยำเนาะ
เอาร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งเลยนะ
ไม่จิ้มเลยจ้ะจิ้มแล้วก็มีนะจ๊ะ
อ่า ฮะ
จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็มี
ไม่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 จิ้มค่ะ
นี่ลุงให้ชิมฟรีเลย
ขอบคุณครับ
อ่าครับผม
อ้าย
รูปหล่อได้ด้วยนะอ่า
<laughs>
อ่า
แซ่บวะลูก
นิ่มอร่อยครับเขาปรุงรสมา
อ
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วครับผม
ืม
ไปเลยกินไหม
<laughs> อ่ะ
ครับ
โอ้ยอันนี้ป้าต้องราดซอสให้ด้วยไหมครับ
เอามาชิมก่อน ไม่ได้ไม่ได้
มันแล้วแต่เราครับผม
เอา
อย่างราดก็มี
อ๋อถ้าราดก็ราดให้ฟรีใช่ไหม
ครับผม ถ้าราดอย่างจานนู้นครับผม
สามรสนะครับ
อันนี้ไม่ต้องราด
อ๋อถ้าราดก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ครับผม อันนี้เขาปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วครับผม
เราเอาน้ำราดนี่ใส่ถุงได้ไหม
ได้ครับผม
เผื่อเราไป
ได้ครับผมได้ครับผม
หนูหนูยังไม่ได้กินเลย
ราดเองเนาะ
ครับผมใส่ถุงไปต่างหากจ้ะ
เดี๋ยวเจนุชชิมนะครับ แซ่บบ่
จะนิ่มอร่อยเขาปรุงรสมาเรียบ
กับแก้มฉันดี
<laughs> ห้าบาทนะครับเนี่ย
ร้อยแล้ว
อันนี้เอาคืนมา
ครับผม <laughs> ผมมันขุนโจรไม่อยากเข้ากล้องครับ
เมื่อกี้พูดเก่งเหลือเกินพอเจอกล้องไม่พูดเลย
<laughs> ก็เก่งอะ <laughs>
<laughs> ครับก็เป็นบรรยากาศของ อะไรล่ะพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ริมหาด
ครับผม
เจ้าสำราญนะครับ
ครับผม
แล้วก็ขายของริมหาดนี่เลยแล้วก็ถ้าคนมากินเขาก็เอาเสื่อมาปูริมหาดนี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับผมผืนละยี่สิบ
อืม
นั่งได้ทั้งวันเลย จนเย็นจนมืดเลย
ศาสตร์เสื่อผืนละยี่สิบ
ครับผม
ภาษาอีสานเออเขาเรียกศาสตร์
ครับ
<laughs> แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับ
ศาสตร์ศาสตร์ ฮะ
มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ไม่มีครับผม นอกจากว่าเราสั่งอาหารเดี๋ยวเขาจะมีโต๊ะเก้าอี้มาให้เรานั่งครับผม
อ๋อถ้าเกิดว่าผมสั่งปลาหมึกของคุณพี่ก็คือไป นั่งริมหาดได้เลย
ได้ครับผม
มีคุณพี่มีเสื่อให้ด้วยหรือเปล่า
เสือต้องไปเช่าผืนละยี่สิบครับผม
ไปเช่าเองยี่สิบบาทใช่ไหมอืม
ครับผม ถ้าสั่งอาหารตามสั่งอะร้านนี้เลยแหลมซีฟู้ดอร่อย
อืมแล้วเราก็เข้าห้องน้ำข้างหลังใช่ไหม
อร่อยมากครับผม ใช่ครับผม
อืมครับสบายสบายครับก็เป็น
ห้าบาทเอง
เป็นหาดสวนสนครับเนี่ย
ครับ
นี่ครับ
คล้ายๆหาดสวนสนแล้วครับ
ครับหาดสวนสนนะครับที่อยู่ตามทะเลทั่วไปส่วนมากสวนสนก็เย็นอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับผม
อืม
เลยส่งให้เลย
กลับไปกินที่พักอีกแล้วนะครับครับ
ผม บางทีเขามา
ไป
จาก
bye bye หน่อยครับ bye bye หน่อย
เมืองกาญ
แหมบอกไม่เข้ากล้องเลยก็พูดด้วยเกิน
มาจากเมืองกาญนะ ซื้อไปทิ้งห้าร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย
<laughs> ครับ
ถามว่าทำไมซื้อไปเยอะ ทางนู้นไม่มีทานครับผม แล้วก็ถูกอีกต่างหาก
หมึกก็หมึกในพื้นที่นี่เลยเนาะ
ครับผม
อืม
เนี่ยในทะเลหน้าบ้าน
แล้วคุณพี่ก็เป็นคนที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
คนเพชรบุรีหาดเจ้าสำราญเลยนะ
ครับครับผม เกิดที่นี่เลยครับผม
เออสุดยอดเลยครับ <laughs> เราหอยทอดสักหน่อยนึงครับ อดใจไม่ไหวกลิ่นหอมเหลือเกิน
เอาหอยทอดกล่องนึงค่ะ
อ่าหอยทอดกล่องหนึ่งนะครับ เปิดแก๊สเทน้ำมันลงไป เทหอยกับแป้งลงไป แล้วก็ทำไงต่อครับ อืมทอดแป้งให้สุกนะครับหอย กรอบเลยครับ อืมตอกไข่ลงไป หน่วยหนึ่งนะครับ อืมเป็นแต่แซ่บนะ โอ้โหไม่ได้ตีเลยฮะเจาะรูแล้วก็เขย่าเลย ครับ แล้วก็จะได้ไปทำอะไรนะนี่เหรอไข่ทรงเครื่องนะครับ
ไข่ทรงเครื่อง
<laughs> อีกทีหนึ่งนะครับจะได้ไม่เสียเปลือกไข่นะครับ แล้วก็ทอดให้สุกแค่นั้นเอง อืม ชุดหนึ่งกี่บาทครับ
สาม
สามสิบบาท แซ่บๆเลยครับ ใส่กองใส่ถั่วงอกผัดแค่นั้นเองครับ เสร็จแล้ว เฮ้ย ขอกรอบพิเศษเลยนะพี่
จ้ะ
เอ้ยแต่ละแซ่บ ตักใส่จานไปเลย สุดยอดเลยครับ สามสิบบาทก็แซ่บได้ครับ <laughs> ไปครับ มาเที่ยววันหยุดแล้วก็มา ซื้ออาหารทะเลนะครับ
สดใหม่เลยครับผม
กินริมหาดเจ้าสำราญอย่างนี้เนี่ยไป
เดี๋ยวสาดมาหาตรงนี้ได้
เดี๋ยวคุณลุงจะพาเดินดูหาดเจ้าสำราญนะครับว่าเวลาเพื่อนมาเที่ยวเนี่ย จะ มายังไงเที่ยวยังไงนะครับเช่าเสื่อยังไง
เนี่ย
โอ้มีแปะซะด้วยเหรอ
มีตลอดเลย สาดนี่มีตลอดเลยเช่าไว้ก็แล้วแต่เราจะชอบ
เสื่อ เสื่อผืนละยี่สิบบาทนะครับ
ครับผม
นี่ฮะเช่าตรงนี้ครับ ริมหาดก็มีห่วงยางด้วยตามราคาที่เขียนบอกใช่ไหม
ครับผม
ไปแล้วตรงนี้ก็หาดเจ้าสำราญเย็นๆอย่างนี้เลย
ชอบร่มตรงไหนก็แล้วแต่เราจะชอบ
ครับ
อันตรงนี้ก็
เนี่ยข้างบนก็เป็นต้นสน
ได้จ้ะ
เนี่ยต้องพา
ตรงนี้ก็
ผู้เชี่ยวชาญมาด้วยนะครับ
ใครจะ มาลงเล่นน้ำก็เดี๋ยวติดต่อเลย
นะครับมี
บัตรประชาชนหนึ่งใบ
เสื้อชูชีพให้นะครับ
ครับผม
ไปเดี๋ยวคุณลุงพาไปดูเลยว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
มาคุณลุงพามาดู
อันนี้ก็บัตรประชาชนหนึ่งใบ
อ่า
สามารถจะ มาเปลี่ยนเพื่อ ชีพเล่นน้ำได้ถึงห้าตัวหกตัว
เอาบัตรประชาชนให้ใบหนึ่ง
บัตร บัตรหนึ่งใบได้เสื้อฟรีห้าตัว
ครับผม
ฟรีเลยเหรอ
ฟรีครับ
ไม่เสียเงินครับผม
การลงเล่นน้ำที่เลยฮะเจ้าสำราญทุกคนทุกท่านต้องเสื้อชูชีพไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ครับ
ครับ
ต่างชาติก็
ไม่ไม่
จะเล่นน้ำ
มาใช้ได้
ว่าใคร
ต้องต้องใส่เสื้อชูชีพเท่านั้นไม่งั้นไม่ให้ลงใช่ไหม
ครับผม
ป้าเนาะสุดยอดเลยนะ
เป็นมาตรการเป็นมาตรการการดูแล
มาตรการ
ใคร
ความปลอดภัย
ความปลอดภัยสำหรับคนที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ
ไม่ใส่เดี๋ยวเรียกขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะฝรั่งหรือคนไทยก็ต้องทำอย่างนี้หมดแล้วฝรั่งไม่มีบัตรประชาชนเอาพาสปอร์ตแทน
ใช่ พาสปอร์ตหรือว่าสมุดเดิน
ใช่ครับผม
อืม
ทาง
ครับไปพาเพื่อนไปดูฮะว่ามีอะไร
อันนี้ก็เพิ่งเริ่ม
บ้าง ที่เป็นสันทนาการนะครับ
พัฒนาเลย
เสื้อชีพก็มี
จุดยืมเสื้อนะครับนี่ได้ห้าตัวจริงๆด้วยครับ
อย่างหนึ่งเดียวก็เสร็จแล้ว เนี่ย
นู่นขั้นตอน
อ่
เนี่ยเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลย
การยืมเสื้อ
ขั้นตอนก็ตามนี้เลย
เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลย
นะครับนะเพื่อนๆก็หยุดภาพเอา ถ้าทำหายก็สี่ร้อยห้าสิบนะพี่น้องเลย
ใช่ครับผม
<laughs> เขียนไว้งั้นแหละ ครับ อ่า
เป็นภาษาภาษา
สะดวกสบายครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรมากมายมาเที่ยวหาดเจ้าสำราญก็ ประมาณนี้แหละนะครับ
น้องตรงนี้เลย
มาครับไปเที่ยวกันต่อครับ มีเสื้อผ้าให้ด้วย
เสื้อผ้า
ของเล่น
ครับผม
แล้วก็มีร้านอาหาร
ครับผมร้านร้านอาหารอยู่ด้านโน้นครับผม
บริเวณโซนนู้นนะครับ ห้องนงห้องน้ำสุขามีให้ทุกที่เลย
อยู่ด้านโน้นครับผม
นี่ครับ พามาเที่ยวเลย กับคนที่อยู่ที่นี่นะครับมาคำเตือนตามนี้แหละฮะหยุดภาพเอา
ครับผม
ทางเดินลงหาดก็ทางนี้เลย
ครับผมตรงนี้เสร็จแล้ว
อืมครับ ลมเย็นไม่ร้อนเลยพี่น้อง ขับรถจากกรุงเทพมาก็แค่สองชั่วโมงถึงเลย จริงๆนะผมขับสองชั่วโมงถึงเลย
อยากขับไป
<laughs> นี่ฮะลงไปอย่างนี้เลยสบายครับเสื้อชูชีพก็ต้องใส่ด้วยนะครับอย่าลืม นี่ฮะ
เวลาน้ำลงอ่ะ
ครับถึงที่พักแล้วเรียบร้อยนะครับ ที่นี่ชื่อว่าระเบียงทะเลรีสอร์ทนะครับ อยู่ที่หาดเจ้าสำราญนะครับ ใกล้ๆกันขับมา กิโลเดียวก็ถึงแล้วครับ ไปไปดูฮะว่า ในห้องเป็นไงบ้างครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าห้องก็ริมทะเลแบบนี้เลยนะครับ นิดเดียวเอง ไปเข้าไปดูในห้องกันฮะ มีเตียงนอนนะครับ นอนได้สองคนสามคนเสริมได้ครับ ทีวี นะครับจานดาวเทียม ตู้เย็น กระจก แอร์ แน่นอน ห้องน้ำฮะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยครับ แล้วก็ เนี่ย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครับสะอาดดี อืมก็พอใช้ได้ครับ ไม่แพงด้วย อยากรู้ไหมราคาเท่าไหร่ <laughs> ริมทะเลแบบนี้นะครับ ครับห้องพักที่นี่ราคาเริ่มต้นแปดร้อยบาทนะครับมีอาหารเช้าให้ด้วย <laughs> จะถูกไปไหนครับเนี่ย บรรยากาศก็ริมทะเลครับอย่างที่แจ้งไว้แล้วก็มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบน้ำเค็ม อืม ใช้ได้ครับ ไม่แพงเลยครับ นี่ฮะมาให้ทันนะครับห้องเราห้องหมายเลขหนึ่งนะครับจะอยู่ริมทะเลแบบนี้เลยนะครับ หน้าห้องกว้างมากนะครับจัดปาร์ตี้ได้ มีม้าหินอ่อนให้ข้างหน้าครับ อีกห้องหนึ่งก็ริมทะเลเหมือนกัน <laughs> นี่ครับบรรยากาศข้างห้องก็โล่งๆกว้างๆอย่างนี้เลย สบายๆครับ โอ้ สุดยอดไปเลย มาพาลูกชายไปสระว่ายน้ำครับ เขียวอยากไปเล่นน้ำเหลือเกิน ว่ายน้ำซะหน่อย นะครับ โอ้สระว่ายน้ำเพิ่งงามจังเลย <laughs> เอาเลยลูกแล้วเราก็จะไปเล่นน้ำให้มันสะใจไปเลย <laughs> โอ้ย มาขนาดครับ สวัสดีครับ ทานอาหารทะเลนะครับริมหาดเจ้าสำราญด้วยกันครับ ฆ่าเชื้อก่อนนะครับ ปกติแล้วหาดเจ้าสำราญก็ มาเที่ยวกันบ่อยใช่ไหมครับ
ไป
สมัยที่ยังไม่ได้ทำ YouTube อ่ะ ที่นุชชอบเพราะว่ามันยังไงที่พักไม่แพงใช่ไหม
ใช่
อืมไม่แพงแล้วก็ หาดมันก็ยังไงสะอาดดีครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต่อเนื่องเลยจากบ้านแหลม แล้วก็ลงมาที่หาดปึกเตียนนะครับเจ้าสำราญ มาครับเพื่อนๆทานปูด้วยกันครับ เนี่ยปูใหญ่ๆเลย ไม่รู้สดไหมให้เจนุชเจอไหม ชอบกินปูม้า ปูม้าถูกๆต้องไปพลา
อืม
ปลาหมึกแห้งไม่ใช่ปลาหมึกอะไร
ปลาหมึกบด
ปลาหมึกบดนะครับ เห็นไหม หอมมากเลย
ถูกนะไม้ละห้าบาทเอง
ไม้ละห้าบาท เอาโลด
อืม
นี่กุ้งอันนี้ให้เด็กน้อยกินอ่า นี่ครับกุ้งทอดครับ มันจะหก <laughs> แล้วอะไรอีกอะหอยทอดทั่วไปไม่ต้องดูหรอก
แล้วก็ อืม แล้วก็ปลาหมึก
นี่แล้วก็ ปลาหมึกอะไรนะหมึกสาย
หมึกสาย
หมึกสายทอดครับ ริมหาดเจ้าสำราญเลยเป็นไงแม่แน่นไหม
เนื้อปูแน่นอยู่นะ
นี่
เอากันเลยกรรเชียงก่อน
แกไม่เพื่อนด่วน
อืม
เอามาสิครับอ่านี่ ครับ
กรรเชียงปู
แน่นไหมเจิมเลยครับ
ปูสด
คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นนะครับ
อร่อย
สดไหม
สด
นะ สด
สด
เจนุชบอกสดก็สดครับ แต่แกบอกไม่สดก็ไม่สด <laughs> ตรงๆอยู่แล้วครับ อืมใช้ได้อยู่นะไม่แพงนะสองร้อยกว่าบาท มันค่านึ่งค่าอะไรอีกครับ
สองร้อยยี่สิบบาท
เราไม่ต้องจะได้ ไม่ต้องเตรียมอะไรมา แต่ก่อนต้องเตรียมอะไรมาเยอะแยะเต็มท้ายรถครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับเนี่ย กินสามตัวก็โอเคแล้วนี่ก็อิ่มไม่รู้จะกินเหลือไหม
นี่ไงดึง ดึงก่อน อันเข็ม
อืม กับแต้มครับ ห้าบาทครับพี่น้อง หาในโลกนี้ไม่มีแล้วครับ
อ่ะ
ชิมเลยแม่ แน่นเมื่อกี้กินละอร่อยห้าบาทครับ อืมอร่อย
อร่อยดิ <chuckles> เอา นี่เลย
กินเลยแม่
หมึกสาย นี่มีไข่ด้วย
ก็มันไม่ชูไปตรงนู้นหรอครับ มาช่วยผมดูทำไม
อืม
<laughs> เออเพื่อนอยู่ตรงนู้น
อืม อร่อย
อ่าอีกคำหนึ่ง เดี๋ยวสลายพวกองุ่นเดี๋ยวมีคลิปนะให้ จะไปถ่ายคลิปให้เพราะว่านัดพี่เจ้าของเขาไว้แล้ว ฟาร์มสลายพวงองุ่นครับ ใกล้ๆเลยครับ ไม่ถ่ายแล้วแค่นี้
สุดแขนแล้ว
<laughs>
ก็สุดแขนแล้วอ่ะ อืม เปรี้ยว
สบายสบาย
จี๊ดเลย หมึกสายทอด
กุ้ง อันนี้ปลานะครับ
ปลาไข่
กุ้งต้องตัวนี้ครับสั่งกุ้งดีกว่าครับ มันถึงจะคุ้มนะครับนะ
นี่เลย
เจิมเลยครับ จิ้มซีฟู้ดใช่ไหมจิ้มหวาน อืม ครับ อืมกรอบกรอบนาน
อันนี้ต้องด้วย
นี่ครับ
อืม
เจนว่าเขาชอบกินหอยอยู่แล้ว บรรยากาศก็ริมทะเลอย่างนี้แหละ ห้องเราอยู่ห้องแรกมันก็ได้ ติดทะเลเลยนะครับ เย็นๆเลย ข้างๆก็ จัดปาร์ตี้ได้ ฝากเพื่อนๆครับเผื่อเพื่อนมาเที่ยว <laughs> ไม่แพงเลยแปดร้อย เริ่มต้นที่แปดร้อยนะครับ วันธรรมดาก็เท่าไหร่ พันกว่าบาท
ข้าง
อาหารเช้าก็มีให้ทานด้วยโอ้โหคุ้ม ไม่แพงครับ หาที่พักคุ้มๆถูกๆให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะได้มาเที่ยวแบบประหยัดอย่างที่ผมมาเที่ยวนะครับ สบายๆ แต่ก็กว่าจะหาที่พัก <laughs> ดีๆอย่างนี้ถูกๆอย่างนี้ก็ยากนะครับ อร่อยทุกอย่างอยู่แล้ว
เออ
เด็กๆก็เล่นน้ำไปครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าเองนะครับ บ่ายสามบ่ายสี่ ปกติก็มาถึงดึกแล้วครับแต่ละที่ <laughs> ครับ เด็กๆกวนแล้วก็ขอทานอาหารริมทะเลต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ Subscribe ให้ด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับดีๆ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อน เจออีกทีคลิปหน้าสวัสดี เรียกแล้ว <laughs> ไป กินให้เต็มอิ่มไปเลยเจ๊
ไปมองแล้วเห็นโจ้ก็ต้องเอานี่แหละ
หรอ
ไม่เอาอย่างอื่น
ไอ้พวกที่มันเป็นคุกแบบ
ไม่เอาไม่ชอบมา
แบบสามรสมา
นี่
ไม่อร่อยเหรอ
เหนียว
แบบนี้ดีกว่านะ
อืม ก็อร่อยนะแต่ชอบ อ่ะอยู่เนี่ย หมา
<laughs>
อืม
สาวอยากกินสลัดพวงองุ่นครับ หอยทอดไม่จิ้มเลยครับ บอกเขาจีกรอบๆ <laughs> มางั้นนะ โอ้กับแก้มชั้นดีเลย ห้าบาท <laughs>
ช้อนตักกิน
อร่อยพวงองุ่นอร่อย
อร่อย
สดนะ
คุณเอา
แถวนี้ก็ฟาร์มสาหร่ายองุ่นเยอะ
อืมอ่ะอืมกิน
จับ